ก่อนจะไปเริ่มรับชมคลิปกันนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันหน่อยแล้วกันนะครับ ขอแนะนำเพจ INBLACK เติมเกม รับเติมเกมถูกทะลุมิติ ถูกและคุ้มกว่าเติมเองอย่างแน่นอน และที่สำคัญนะครับ สามารถเติมได้ทั้ง สอง ระบบไม่ว่าจะเป็น Android หรือ iOS ก็สามารถเติมได้เช่นกัน รวดเร็วและปลอดภัยมีใบเสร็จหลังการเติมร้านเปิดมานานกว่า สิบ ปี จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย ใครสนใจสามารถทักไปได้เลยนะครับ โอเคครับผมก็สวัสดีอีกรอบเลยกันนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ RETURNz Studio กันเหมือนเดิมทุกคนก็จะทำการอัปเดตข่าวสารของ eFootball สองพันยี่สิบสี่ โซน mobile หรือฝั่งมือถือกันเหมือนเดิมนะครับ สำหรับในส่วนคลิปนี้ทุกคนจะทำการพูดถึงสิ่งที่จะถูกเพิ่มเข้ามาสำหรับวันพรุ่งนี้ทุกคนหรือว่าวันจันทร์เก้าโมงเช้านะครับก็มีแพ็คตำนานรูปแบบไหนกันบ้าง หรือว่ามีการแจกฟรียังไงกันบ้างมาทำการรับชมกันในคลิปนี้เลยแล้วกันนะครับ ก่อนรับชมคลิปกันก็เหมือนทุกคนฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจกันเหมือนเดิมนะครับก็เรามาเริ่มไล่เรียงดูเลยแล้วกันนะครับ เริ่มที่ในส่วนของแพ็คนักเตะกันก่อนเลยแล้วกันนะครับ ก็อย่างที่บอกไปเลยครับว่าพรุ่งนี้นะครับจะมีแพ็คเข้ามาใหม่เพิ่มเติมหนึ่งแพ็คนะครับนั่นก็คือเป็นแพ็คของตำนานหรือ Epic นะครับเป็นคิวของอิตาเลียนลีก attacker คนหรือว่าแนวรุกของกันโชเซเรียอิตาลีนะครับ ก็มีตำนานมา สาม คนเลยด้วยกันนะครับ รวมไปถึงนักเตะไฮไลท์เพิ่มเติมอีก แปด คนเลยด้วยกันนะครับ ก็มีหน้าตามาประมาณนี้เลยนะครับ ก็เจอกันแน่นอนพรุ่งนี้เก้าโมงเช้านะครับก็ทุกคนอยากได้ใครกันบ้างลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับ สำหรับตำนานก็คือนำทัพโดยโรนัลดินโญ่ทุกคน มาจาก เอ ซี มิลานนะครับอเล็กซานโดรเดลเปโลจากยูเวนตุสก็ทุกคนเลยก็ปิดท้ายด้วยมิลิโตจากอินเตอร์มิลานนะครับก็จะนำทัพโดย สาม คนนี้นะครับแล้วก็นักเตะไฮไลท์เพิ่มเติมอีก แปด คนตามที่ไล่เรียงไปในภาพเมื่อกี้เลยนะครับ ก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าทุกคนอยากได้ใครกันบ้างหรือเล็งใครไว้บ้างก็ลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับคอมเมนต์คนไหนก็ขอให้เปิดได้คนนั้นแล้วกันนะครับแล้วก็ในส่วนของอีเวนต์การแจกฟรีนะครับวันนี้ก็เหมือนเดิมทุกวันจันทร์นะครับทุกคนมีการเปลี่ยนแปลงไม่ว่าจะเป็น อีเวนต์ พี วี พี ที่เล่นกับคนหรือว่าเล่นกับ user นะครับก็มีการแจกฟรีไอเทมต่างๆ แล้วก็การแจกทองฟรี ห้าสิบ ทองนะครับรวมไปถึงอีเวนต์ที่เล่นกับ เอ ไอ หรือว่าเล่นกับบอทนะครับวันนี้ก็มีการแจกฟรีไอเทมต่างๆนะครับทุกคนไม่ว่าจะเป็นไอเทมอัพเลเวลทุกคนไอเทมอัพสกิลนะครับการแจกเงิน จี พี แล้วก็แจกทองฟรีอะไรประมาณนี้นะครับก็มีการเปลี่ยนแปลงแล้วก็มีการแจกฟรีกันเหมือนเดิมอยู่แล้วนะครับ ก็ทั้งหมดทั้งมวลประมาณนี้ทุกคนหากผิดพลาดประการไหนก็ต้องขออภัยไว้ด้วยเลยกันนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าคนคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ